สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับตอนนี้ก็อยู่เกมMinecraft นะครับในมินิเกมมินิเกมอะไร <laughs> มินิเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมMinecraft Skywar นะครับหรือว่าสงครามท้องฟ้านะครับ สงครามท้องฟ้านะครับอ๋อยังมี challenge อยู่ครับเนี่ย <laughs> challenge ใช้เป็นหินนะครับยังไม่เลิกกันอีกเลย ก็ช่างมันครับวันนี้ครับเราจะมาเล่น Minecraft เล่นแบบให้โหดเลยนะครับมาให้โหด <laughs> ให้โหดเลย What
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่ซี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินไหมครับ เฮ้ย ได้ยินไหมท่านผู้ชมครับวันนี้ครับผมจะเล่นแบบเหนือเทพนะครับเราวันนี้นะครับเราจะปรับเราต้องปรับคุณภาพนะครับความเมาส์นะครับความเร็วของเมาส์ครับเราปรับให้เหลือศูนย์ กูปรับให้อื่นเลย กูปรับให้อื่นเลยอ่ะแค่นี้นี่ก็กากแย่อยู่แล้วยังปรับให้กากยิ่งกว่านี้อีกใช่ไหมฮะก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าเซิร์ฟนี้ก่อนครับ นี่ไงครับสงครามท้องฟ้านี่เกมนะครับนี่เซิร์ฟของใครผมก็ไม่รู้นะครับถ้าผมพูดอะไรเลอะเทอะไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเลยนะครัช เช้าว่ะเมาส์เยสเข้าได้แล้ว เอ้ยแม่งเช้าอ่ะทำไมกูต้องโทรมาตัวเองด้วยวะเนี่ย ผิดไปแหมก็เกะกะเหลือเกิน พร้อมยังนี่เล่นมุมนี้ <laughs> เล่นมุมสองด้วย เอามุมสองดีกว่าวะช่างแม่ง วันนี้เราจะเล่นให้กากนะท่านผู้ชมครับผมไม่อยากโชว์ skill เทพนะครับโหกูโคตรโม้เลยที่จริงกูไม่เทพอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มเล่นเนี่ยรออะไรกันวะ เริ่มยัง เริ่มอีกยัง เอาละครับเรากำลังเก็บแล้วนะท่านผู้ชมครับโอ้โหเก็บ มีชุดเกราะโง่ๆนะครับแต่ว่ากูไม่เอา <laughs> ชุดเกราะโง่ๆแล้วก็มีดาบมี ไอ้เหี้ยอะไรเละหมดเลยกูนี่เก็บมั่วเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีชุดเกราะด้วยนะครับแต่ว่าเราจะไม่ใส่นะครับมีเอ้ย what the fuck นี่กูตายยังไงวะเนี่ยท่านผู้ชมครับผมก็ต้องขอทำการเปลี่ยนแนวนิดนึงครับคือเมาส์มันช้าเกินไปผมก็เลยต้องปรับให้มันเร็วยิ่งขึ้นนะครับกูปรับ <laughs> แบบความเร็วสุด <laughs> ไอ้เหี้ยกูเร็ว <laughs> โอ้ต้องใจเย็นในการเริ่มเมาส์แล้วท่านผู้ชมครับมาเลยนี่รับรองโหดแน่นอนนะท่านผู้ชมครับเริ่มเล่นเลยครับรออะไรนะ โอ้โห ไอ้ ยังไงเราต้องรอเลยถ้ามีเกมสงครามท้องฟ้าเราไม่มีทำนะครับแล้วก็ต่อยพวกนี้เล่นนะครับไม่รู้ว่าจะต่อยทำไมนะครับ กูจะต่อยหล่นก็ไม่หล่น โอ้โหเหี้ยเร็วเกินครับ นี่เป็นแมปอะไรหรือนี่ เอาครับเกมจะเริ่มแล้วท่านผู้ชมครับ และนั่นคือกล่องไม้แรกของเราครับที่เราจะเก็บของนะครับท่านผู้ชมครับ เก็บชุดเกราะเยสเราเอาแค่นี้ก็พอ คือเราเทพอยู่แล้วท่านผู้ชมครับผมไม่ต้องใช้อะไรครับใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับใช้แค่นี้ก็พอแล้วลองดูของข้างในก่อนดูว่าจะมีอะไรบ้างเยส อ๋อมีกางเกงด้วยครับเราจะเอากางเกงนะครับเป็นอาวุธนะครับ เอากางเกงเป็นอาวุธแหมใครมานี่ฟาดด้วยกางเกงนะครับฟาดด้วยกางเกงครับก่อนอื่นเราต้องต่อบอลไปก่อนนะฮะ เชี่ยเมาส์เร็วเกินป่ะ ไม่นะเอ้ย what the fuck เย็ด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 โอ้โหเฮ้ยเร็ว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  ต้องรีบครับไม่งั้นมันจะมา มานี่ก็ฟาดด้วยกางเกงเลยครับอาวุธของเรานะครับเฮ้ยผมเจอเหยื่อเว้ย มานี่ตายนะเว้ย เอาคิดจะมาเหรออ่ะเอาไปเลยหนึ่งลูก เอาที่โดนบอกว่าวะ ไอสัตว์มันขึ้นที่เร็วด้วยว่ะเอาดิมาดิ มาดิยังไงยังไงเอาไง เอ้ยโดนด้วยโดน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  มาตายเลยว่าตาย ถ้าถามจากความคิดผมนะว่าผมเล่นกากก็บอกไอ้เหี้ยแม่งโคตรกากเลยพูดจริง ถ้าผมไม่ปรับเมาส์เลยใช่ปะผมก็กากอยู่ดีเว้ยท่านผู้ชมครับแต่ก็ช่างมันครับ หนูข้างพี่ค่ะหนูข้างพี่มากเลยค่ะพี่ซีค่ะพี่ซีค่ะหนูข้างพี่มากเลยค่ะหนูข้างพี่มากเลยค่ะ เอาละครับเกมจะเริ่มแล้วนะครับเราก็มีคนดังมาเสริมนะครับคนดัง เยส มีชุดเกราะโง่ๆนะครับชุดเกราะนะครับเราเอาแค่นี้ก็พอครับท่านผู้ชมครับ ชุดเกราะเราไม่ได้ใส่นะครับเอาเป็นอาวุธนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับฟาดทีนี่หัวแตกกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับยังไงก็หัวแตกครับ เอาไอ้ชิ้นนี้เอามาขุดเลยแล้วกันนะ เอาพี่ซีพี่ซีไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยพี่ซีอยู่ไหนครัชโอ้โหพี่ซีเก่งมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ว้า ไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่ต่อทางไอ้คอส เอา คุณเวฟใช้กระถางเงาแยกล่างครับมีสองคนนะ กระถางเงาแยกล่างนะครับกระถางยังไง โอ้ตะกี้นี่พี่แกก็ไม่ต่อทางให้คมนะครับผมก็เดินด้วยความมั่นใจเลยว่ายังไงก็ต้องผ่านแน่นอนนะท่านผู้ชมครับเล่นแบบไม่มีพวกดีกว่านะสายเดี่ยวดูดีกว่าเยอะนะท่านผู้ชมครับ ไอ้เหี้ยเราก็ต้องรอเลย what the fuck เฮ้ย นายได้ยินฉันไหม เฮ้ยพ่อตาย <laughs> ครับเกมจะเริ่มแล้ว what ได้ของแล้วเอ้ยเย็ดเย็ดมี ชี่เมาแม่งเร็วเกินแบบกูจะโทรมาตัวเองทำป้ายวะเนี่ยเอาเยอะอ้าววัดไอ้เชี่ยมึงมาถึงเฉยเลยย่าโอ้โหเอา <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมกูกากจังวะ พี่ซีครับ น้ำไม่เรื่องที่บอกกับพี่ซี มันเป็นเรื่องที่น้ำก็จะบอกมานานแล้ว ความในใจของน้ำที่น้ำจะบอกคือ น้ำชอบพี่ซีมากค่ะแล้วพี่ซีจะไปไหนคะ พี่ซีคะพี่ซีคะ มันคือป้ายแห่งชะตากรรมครับว่าการที่เรากดเข้าไปนะครับ เราจะโชว์เทพให้คนรู้ หรือจะโชว์กากให้คนเห็นครับ คลิกเข้าไปเลยอ่ะเหี้ยไม่คลิกไม่ได้วะอ๋อ <laughs> ลืมเลย ท่านผู้ชมครับตานี้ผมขอสักตาเลยเว้ย รู้สึกว่าถ้าผมไม่ปรับความเร็วสูงนี่กูก็โคตรกากอยู่แล้วอะ เมาส์นี่เยสตานี้แหละกูเปิดอันติแน่นอนรับรองตายทั้งเซิร์ฟ <laughs> รับรองตายกันหมดแน่นอนพวกนี้นะครับ ไม่ใช่คนในเซิร์ฟนะคือกูนั่นเองนะครับเล่นเชียร์ นี่เดี๋ยว ทำไมคนอื่นมันเป็นกระจกวะแม่ไอ้นุ้งมันเป็นสีแดงคนเดียววะนี่มึง PVP เหรอฮะมึงเทพทูเลยฮะโอ้ โคตรเทพทูเลย รหัสไอดีแท้กูยังไม่มีเลย มีแต่ไอดีปลอมจะเอาไหม เกมเริ่มแล้วนะครับแล้วก็ลงไปเลยครับเก็บของครับปั๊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 บตามนี้ขอเอาจริงละ แค้น เห็นแล้วกลางนี้ไม่ได้ใช่ไหม เห็นแค่นี้นี่ก็ไม่ยอม เอาเฮียของครบแล้วเหรอ มีของมีดาบโง่ๆนะครับตอนนี้ขอเอาจริงหน่อยไอ้เฮียเอาจริงกูก็กลางเหมือนเดิมแหละพูดจริง นี่ครับเอาอันนี้จะแรงกว่านะ เย้ ไอสัตว์โง่เฮียเนี่ยไป ตอนนี้แหละสุอิสุภาพของชัยชนะแหมแล้วตรงนู้นมีทีมมีใครมั้ยวะ ต่อถึงปะไม่ถึงครับท่านผู้ชมครับหาย what the fuck มีคน เฮ้ยเฮียโอ้โหไม่ชุดกะไอ้สัตว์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  ชุดกะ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 อ้า อย่าเย่ชุดได้ของแล้ว กูกินแอปเปิลเน่ากูละเดี๋ยวกูตาย เย้ ใครเข้ามานี่ค่ายหมดเลย ยังไม่ตกไอ้สัตว์ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก ขัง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 ก่อนไอ้เหี้ยขังก่อน ขังก่อนพอไอ้สัตว์ <laughs> นี่ก่อนนะผู้ชมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้ไม่ไหว เฮ้ยตานี้ไม่ไหววะ โหดีวะที่ขังทัน ไม่งั้นเราไม่รอดนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห มันมาตอนไหนวะเนี่ย กูไม่ยอมให้มึงฆ่า แหละ ยังไม่จบ ตานี้ก็เป็นตาที่ตาสุดท้ายนะท่านผู้ชมครับหวังว่าตานี้นะครับเราจะเล่นแบบ <laughs> ขั้นสูงสุดของความกากนะครับท่านผู้ชมครับ ไอ้เหี้ยต่อให้กูไม่เปิดโหมดอันติกากกูก็กากอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ เกมเริ่มยัง เอา <laughs> เกมเริ่มแล้ว เอาเพื่อนอยู่ไหนวะผมเมาเร็วเกินครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเราขอต่อทางมันนู้นนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยเหี้ยเมาเร็วเกินนะครับ กูเซียนไงฮะ กูเซียน ไอ้ยานิกาของจริงท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับถ้าชอบลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนเล่นกากอยู่แล้วครับก็ยังไม่สนใจเลยนะครับ <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกระทืบไลค์นะครับกระทืบไลค์คนละรายการแหละก็บ๊ายบายครับ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?